หื้อต้นลิ้นมังกรของเฮานะเจ้า บ่โยก กดหื้อแน่นเลยนะเจ้า เฮาจัดแต่งต้นลิ้นมังกรหื้อเข้าตี้ หื้ออยู่เกิ่งก๋างกระถางแล้วนะเจ้า หลังจากนั้นเฮาจะใจ๊หินแม่น้ำเพื่อตกแต่งกระถาง